สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำสไลม์สีใสกันค่ะ น้องๆนะคะ ขอกันเข้ามาเยอะเลย พี่พาก็เถียงขาดใจเลยค่ะว่า พี่พาทำแล้วนะ สไลม์สีใสนะคะ เคยทำแล้วเนาะ แต่น้องๆบอกว่ายังไม่เคยทำเลย เพราะฉะนั้นพี่พาเลยไปดูคลิปเก่าๆนะคำว่าใสนี่ก็คือใสจริงๆเนี่ยยังไม่ได้ทำแต่ไปทำในคลิปน้องยะที่ทำกับน้องยะแล้ว ทีนี้อาจจะยังไม่ค่อยแบบเห็นของชัดเจนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ สีใสก็จะเป็นอย่างนี้นี่แอบเล่นนะ อันนี้ก็จะเป็นฟองๆหน่อยใช่ไหม อันนี้ใส่สีเหมือนสีกลิ่นเข้าไปค่ะ มันก็จะสีเพี้ยนแบบนี้นะคะ หรือว่าเราเล่นเยอะมันดำมันก็จะเพี้ยนๆแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูสีเพี้ยนๆไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าจะให้ใสกิ๊กเลยอย่างเงี้ยค่ะ ต้องทิ้งไว้ประมาณวัน สองวัน สามวัน แล้วแต่เลยนะว่าฟองอากาศเยอะขนาดไหน แต่จริงๆอันนี้ใสแล้วค่ะ แต่พี่พาเอามาเล่นเมื่อสักครู่นี้เนาะ มันก็เลยไม่ค่อยใสแล้ว พระเอกเลยที่ทำให้ใสนะ จริงๆแล้วมีบอแรกนะคะ กับกลีเซอรีนบอแรกค่ะ ที่จะทำให้ใสได้ นี่นะ ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นขวดที่ชัดเจนของขวดใหญ่ๆของกลีเซอรีนนะคะ แล้วก็จะมีบริษัทนี้บริษัทเดียวนะคะ ไม่ได้โฆษณาให้นะ ที่ขายกลีเซอรีนบอแรกนะคะ อันนี้นะคะขวดละประมาณ สิบเจ็ด บาทที่เขียนนะคะ บางร้าน สิบสาม บาท ตั้งแต่ สิบสาม บาทขึ้นไปเนาะ แต่ขวดอันนี้ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะ มีราคาตั้งแต่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท สามร้อย กว่าบาท หรือว่าเท่าไหร่แล้วแต่บางร้านขายนะคะ ต้องเป็นร้านขายยาที่ใหญ่จริงๆนะคะ ถึงจะมีกลีเซอรีนบอแรก สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แบบนี้เนาะ โอเค ไม่พูดเยอะแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากเลย มีแค่กลีเซอรีนบอแรกเนาะ กับกาวน้ำใส กาวน้ำใสนะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แค่สองอย่างแค่นั้นเองกับ <laughs> น้ำเปล่าหน่อยนึงเนาะ น้ำเปล่าด้วยนะคะ แล้วก็พวกกระปุกเพื่อที่จะใส่ได้อีก เราก็จะรู้ๆกันอยู่ว่ากลีเซอรีนพอผสมน้ำปุ๊บนะ ก็จะใช้ได้เยอะเลยค่ะ เราก็จะต้องหากระปุกพร้อมฝามาเผื่อเก็บเอาไว้ใช้ในรอบต่อๆไปเนาะ มาเดี๋ยวเรามาผสมกลีเซอรีนกันก่อนเลยค่ะค่ะ เราก็หาช้อนมานะคะ หนึ่งคันค่ะ แล้วก็ผสมกลีเซอรีนบอแรกเลยค่ะ หนึ่งต่อสามนะคะ ใช้กลีเซอรีนหนึ่งค่ะ หนึ่งนะคะ เท่านี้ค่ะ หนึ่งช้อนต่อน้ำสามนะคะ อันนี้แล้วแต่ใครจะใส่น้ำสี่หรือว่าน้ำสามก็ได้นะ พี่พาสูตรนี้พี่พาใช้แค่น้ำสามนะคะ อ่ะ น้ำสามช้อนหนึ่ง สอง และสามนะคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะเราก็ต้องคนให้เขาเข้ากันจนเป็นน้ำใสๆแบบนี้เลยนะ ตอนแรกๆจะเป็นเหมือนเมือกๆนิดนึงเนาะนี่ค่ะพอคนเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักกินเชอรีนบอแลกไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาผสมกาวเลยค่ะ ค่ะแล้วก็หาชามผสมมาเลยนะคะ พี่พาจะใช้ หนึ่งทับสามประมาณสองถ้วยเนาะเดี๋ยวลองดูสักถ้วยก่อนนะ เอากาวน้ำใสนะคะกาวน้ำใสค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ลองหนึ่งถ้วยก่อนนะคะ นี่ค่ะหนึ่งถ้วย ใสๆเลยก็เอาสองถ้วยก็ได้เนาะสักสองถ้วยค่ะ นี่ค่ะพอเราใส่กาวเสร็จแล้วนะ เราก็หาไม้พายนะคะ มาขูดกาวออกจากถ้วยให้หมดเลย สนุกที่สุดเวลาทำสลามเนี่ย สนุกที่สุด นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำยาแล้วเป็นเลย จริงหรือเปล่าจริงๆ มามามาเราก็จะมาหาน้ำยาทำสลามของเรานะ สตรอง <laughs> หนึ่งช้อนก่อน สตรอง ไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่นนะคะ หนึ่งช้อนพอไหม หนึ่งช้อนก่อนไหม คนก่อนไหม อีกครึ่งช้อน สตรอง มา เรามาเริ่มคนกันเลยค่ะค่ะขนาดกาวกับขนาดน้ำยานะ ก็เหมือนจะไม่พอดีกันถูกไหมคะ ถ้าเป็นยังเป็นน้ำน้ำอย่างเงี้ยเราต้องทิ้งไว้สักพักนะคะ โฮไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบใส่นะ เพราะว่าพี่พากลัวมันจะแข็งเกินไปค่ะ อันนี้เราก็เริ่มคนละ <laughs> อ่าพี่พาลิ้นพันกันอีกแล้วแล้วแล้ว <laughs> ยิ่งว่ารอเรือรอลิงไม่ชัดเจนอีกนะ นี่ยังลิ้นไก่ซ้ำแล้วก็ลิ้นพันกันอีกนะกะ โอ้ยเกาขอโทษนะ นี่นะเนี่ยเห็นไหมกาวมันก็เริ่มหมดไปแล้วค่ะ เราก็จะคนๆอย่างนี้ถ้าใครไม่อยากเกิดฟองเยอะเห็นไหมแล้วคนเบาๆมันก็จะเหมือนใสแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงมันก็เป็นฟองอยู่ดี เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราจับเล่นจับยืดอะฟองเขาก็จะเกิดอยู่ดีค่ะ นี่นะใส่เข้าไปแบบนี้จนกว่าเราจะพอใจเลย เนี่ยเหมือนน้ำแข็งเลยนะ มองดูอย่างนี้เหมือนน้ำแข็งมากๆเลยนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาคนกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ดูซิว่ามันจะต้องใส่อีกไหมเนาะคนต่อเลยค่ะ มาค่ะ เราก็เอา glitter มาแล้วนะคะ สีชมพูมุ้งมิ้งเชียว เราก็แบ่งครึ่งเลยค่ะ เอาใส่ครึ่งนึง แล้วก็ใส่ glitter ครึ่งนึงอะแถมเนาะ แถม คนไทยชอบของแถม มา เรามาใส่กระปุกไว้ก่อน สีใสนะ ใส่กระปุกไว้ก่อน แล้วก็เอาอันนี้มาผสม glitter กัน มันก็โอเคนะเนี่ย โห โอ้ภาพไม่ซูมนะ พอดีว่ากล้องมันติดกันกับโต๊ะพอดี มันก็เลยเป็นเยี่ยงนี้นะคะ มันน้อยไง มันเลยไม่ค่อยจุบจับจุบจับเท่าไหร่ เดี๋ยวจิ้มให้ดู จิ้มให้ดูท้ายคลิป โอ้ยสั่น กล้องสั่น มาเราลองใส่ glitter รอแบบว่าโรย glitter กันดูนะคะ glitter สีชมพูนะคะ สักกันหน่อย สักกันนิด สักกันนิด สักกันหน่อยเนี่ยสีใสมันสามารถทำ glitter แล้วสวย ทำออกมาเราก็แบบเห็นชัดเจน แต่มันต้องเป็น glitter ที่ใหญ่หน่อยนะคะ หรือว่ากากเพชรนั่นเองนะคะ ต้องใหญ่นิดนึง ไม่งั้นมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ มา เราก็มาลองนวดเลยค่ะค่ะ พอเรารวม glitter เข้าไปแล้วมันก็จะสวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ glitter สวยมากเลยนะ เลิศเลยค่ะ เราก็จะแผ่ออกมาแล้วมันก็จะเห็นเป็น glitter สีชมพูเหมือนสไลม์เราเป็นสีชมพูเลยนะคะ ทั้งๆที่สไลม์เราเป็นสีใสเนาะ นี่ค่ะ เวลาเราแผ่นะ มันจะเห็นเป็นแบบสวยอะวิบวิบวับวับเห็นไหมคะ โอ้โห แสบตราพี่พาเหมือนแบบว่าเอาไฟมาส่องหน้าเลยเนาะ นี่เราก็จะได้ glitter อีกอันนึง แล้วก็เราก็จะได้สีใสอีกอันนึง เห็นไหม เราก็สามารถทำอย่างนี้ได้ อันนี้ทิ้งไว้สักสองวันก็จะใสแล้วนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ก็น้องๆขอกันมาเยอะมากเลยนะ พอแบบเริ่มขายชุดทำสไลม์ทุกคนก็อยากให้ทำสไลม์อีก งั้นก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสไลม์อีกรอบหนึ่งเนาะวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปขโมยสูตรน้องยะมา เพราะว่าเห็นน้องยะประกาศแล้วนะคะ ประกาศที่ว่าจะไปงานกับพี่พาใช่ไหมคะ วันเสาร์ที่สิบเก้าถูกไหมคะ อ่าที่ใครยังไม่ทราบบ้างเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตบางใหญ่นะคะพี่พาไปออกบูธเนาะตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่ม ถ้าน้องๆคนไหนว่างหรือว่าสะดวกนะคะ ก็ชวนผู้ปกครองมาเยี่ยมชม <laughs> ให้อาหาร <laughs> ไม่ใช่แล้วพี่บา เยี่ยมชมให้อาหารหรือว่าแบบเฮ้ยนั่นไง Papapha เฮ้ยเอาอาหารให้มันได้นะเว้ย <laughs> แซวแซวแซวเนาะแซวมาถ่ายรูปได้นะคะ ใครไม่มาซื้อก็มาถ่ายรูปได้ค่ะนั่นไง โปรโมทเต็มที่เลยนะคะ โอเค งั้นคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ ทำคลิปใสแต่เล่นกากเพชรนะคะ เพราะว่า ไม่กล้าเล่นเยอะเดี๋ยวฟองไง <laughs> เดี๋ยวมันมันจะมีฟองเยอะนะคะ โอเค งั้นคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ